สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับโอ๊ตเพชรยนต์นะครับวันนี้นะครับผมก็อยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่นะครับผมวันนี้ผมจะพามารีวิวรถที่เพิ่งเข้ามาไม่นานนี้เองนะครับนั่นก็คือ Toyota Revo คันที่อยู่ตรงหน้านี้เลยนะครับ สีดำสวยๆคันนี้เลยนะครับผมคันที่อยู่ตรงหน้านี้นะครับผมก็เป็นรถปี 2019 นะครับผมเป็นรถปี 2019 นะครับ เลขไมล์นะครับอยู่ที่ 37,000 โลเท่านั้นเองนะครับผมคันนี้ถือว่าสวยมากๆเลยนะครับมีชุดแต่งมาให้รอบคันแล้วนะครับเจ้าของเดิมแต่งสวยมาให้รอบคันเลยนะคันนี้เป็นตัว 2.4E Plus 4 ประตู Prerunner นะครับเป็นตัวยกสูงนั่นเองนะครับราคาขายคันนี้นะครับ ตอนเป็นมือหนึ่งนะผมบอกเลยอยู่ที่ประมาณ 900,000 กว่านะครับ แต่ คันนี้ที่เพชรยนต์เราขายอยู่ที่ 640,000 บาทเท่านั้นเองคุณผู้ชม หายไป 300,000 กว่าบาทเลยนะและแถมเป็นรถปี 2019 แถมไมล์น้อยมีชุดแต่งครบอีก สวยมากๆนะครับคุ้มมากๆเลยนะครับลูกค้าที่กำลังมองหาอยู่นะครับรีบติดต่อเข้ามาเลยนะครับคันนี้ Revo สีดำ เข้ามาแล้วนะครับคันนี้ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับคันนี้ นี่ภายนอกสวยๆแบบนี้เลยเดี๋ยวผมพาดูรายละเอียดรอบคันดีกว่านะว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ คันนี้ด้านหน้านะเขาจะเป็นไฟโปรเจคเตอร์มาให้แล้วนะครับไฟสูงจะเป็นหลอดไส้อยู่นะครับแต่คันนี้จะมีไฟ Daytime Running Light มาให้นะนี่สวยๆแบบนี้เลยนะครับมีไฟเลี้ยวมาให้อยู่ในโคมแล้วนะครับ สวยงามจริงๆครับคันนี้นะในส่วนตรงกระจังหน้านะครับกระจังหน้าแล้วก็ในส่วนกันชนล่างนะครับก็ มีการปรับเปลี่ยนนะครับค่อนข้างเยอะเลยนะอย่างกระจังหน้าเนี่ยคือเข้าไปเปลี่ยนใส่คำว่า Revo สีแดงสวยๆแบบนี้เลยเป็นชุดแต่งของ Forteza นะครับนี่ สวยๆแบบนี้เลยนะครับผมเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของคันนี้เลยนะครับมีคันเดียวเท่านั้นนะครับ ส่วนกันชนล่างนะครับตัวช่องดักอากาศก็ใหญ่ๆเป็นลายรังผึ้งแบบนี้นะครับผมแต่คันนี้เขามีการติด ตกแต่งกันชนล่างมาให้นะนี่ให้ดูเลยนะ เป็นชุดแต่งเลยเขาทำมาให้แล้วนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะคันนี้ รายละเอียดดีมากเดิมๆนะครับ มีไฟตัดหมอกคู่ล่างมาให้แล้วนะครับผม สีดำดุ เท่มากๆนะนี่ให้ดูกันเลยนะครับผม แล้วเขาก็จะมีการตกแต่งซุ้มล้อมาให้แล้วนะครับอย่างนี้เลย นะ สวยๆเลย ครับผม ล้อคันนี้นะครับล้อเป็นล้อขอบ 17 นะของโยโกฮาม่าเป็นยางปี 2019 นะครับถือว่าขับได้อีกยาวๆนะดอกยางยังเหลือเยอะเลยนี่ให้ดูกันเลยนะ ช่วงล่างเดิมๆนะครับระบบเบรก ABS นะครับคันนี้ หน้าดิสเบรกหลังเป็นดรัมเบรกอยู่นะครับผมแต่ที่สำคัญคันนี้เขามี ติดสติกเกอร์ตกแต่งลายมาให้แล้วนะครับนี่สวยๆเลยนะ ลูกค้าที่หาอยู่นี่ไม่ควรพลาดนะครับรถเข้ามาแล้วนะครับ Revo ปี 2019 ไมล์น้อยนะครับ สวยมากๆคันนี้ มีติดฟิล์มมาให้แล้วนะแล้วก็มี ติดกันสาดมาให้นะครับกระจกมองข้างคันนี้ก็จะเป็นโครเมียมนะ มีไฟเลี้ยวมาที่กระจกข้างมีให้มาแล้วนะเป็น LED นะครับคันนี้ถือว่าสวยมากนะครับถัดมารายละเอียดนะครับที่จับเปิดประตูเป็นโครเมียมนะครับคันนี้ สวยงามจริงๆนะครับ เดี๋ยวพาดูโครงสร้างรายละเอียดต่างๆนะครับคันนี้ ประตู นะครับจุดน็อตยึดนะเดิมๆเลย นะครับผม นี่ที่ผมให้ดูนี่ก็คือ จะให้ดูว่า มันไม่มีริ้วรอยนะไม่มีการชนหนักมานะครับ ประตูบานประตูขอบสันเดิมๆนะครับนี่ให้ดูกันนะครับนี่รายละเอียด สวยๆแบบนี้เลยนะ นี่ นะครับ 640,000 เท่านั้นเองนะกับรถใหม่ 37,000 โลถือว่าคุ้มมากๆนะครับ แล้วก็ตรง ขอบประตูด้านล่างเขาจะมีตกแต่งเหมือนแผ่นสครับเพจนะแต่เนี้ยมันเป็นพลาสติก ตกแต่งมาให้นะพร้อมคำว่า Toyota ตรงนี้เลยนะครับตรงนี้ตกแต่งมาให้แล้วนะครับ มีชายบันไดล่างมาให้นะครับตรงนี้ เพราะว่าเป็นตัวยกสูงเขามีบันไดมาให้นะครับ ส่วนถัดมานะครับ ในส่วนของ จุดยึดประตู คู่หลังนะครับก็เดิมๆนะนี่สีเดิมๆแท้ๆจากโรงงานเลยนะครับผม ถือว่าสวยงามมากๆนะครับนี่ผมไล่ดูกันเลยนะครับ คืออยากจะบอกว่ารถมือสองก็จริงนะแต่สภาพนี่คือมือหนึ่งชัดๆนะครับ เอาไปจอดบนห้างนี่บนโชว์รูมก็ยังคิดว่าเป็นรถมือหนึ่งนะคันนี้ อย่างที่บอกเลยคันนี้มีตกแต่งซุ้มล้อมาให้แล้วนะครับนี่สวยๆแบบนี้เลย นะนี่ให้ดูกันเลยนะครับ เป็นตัว4ประตู Prerunner นะครับสติกเกอร์เดิมๆก็ยังติดอยู่นะครับ คันนี้ด้านหลังนะครับเรามาดูกันนิดนึง มีติดไล่ฝ้ามาให้มีไล่ฝ้าติดฟิล์มให้เรียบร้อยแล้วที่สำคัญคันนี้เขามีราว rack ด้านบนมาให้แบบนี้เลยนะทั้งสองฝั่งเลยนะ นี่สวยๆแบบนี้เลยนะครับ รายละเอียดรถภายนอกคันนี้มีการปรับเปลี่ยนตกแต่งเพิ่มเติมนะครับผมแต่ไม่มีการชนหนักมาแน่นอนนะครับ กระบะท้ายก็มีติด แม็กไลเนอร์มาให้นะครับเดิมๆจากโรงงานนะครับโลโก้ Toyota ก็ยังอยู่เลยนะครับ พอมาด้านท้ายนะครับรายละเอียดด้านท้ายก็มีจุดแตกต่างเหมือนกันนะ แต่จะค่อยๆไล่ไปทีละรายละเอียดแล้วกันนะ ประตูท้ายนะครับฝาท้ายเขาเนี่ยเดิมๆจากโรงงานนะครับก็จะมาพร้อมกับที่เปิดแบบโครเมียมแล้วก็จะมีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะ1ตัว1ตำแหน่งตรงนี้นะครับ มาพร้อมไฟเบรกดวงที่3นะครับ ในส่วนของไฟท้ายนะจะเป็นหลอดไส้ทั้งหมดเลยนะครับเป็นไฟท้ายเดิมๆจากโรงงานนะครับผม นี่เขามีตกแต่งมาให้ด้วยนะ 4 wheel drive นะครับ แต่จริงคันนี้ก็เป็นขับ 2 นะเขาตกแต่งมาเฉยๆนะครับ รายละเอียดกันชนนะครับ กันชนนี้ก็มีตกแต่งเสริมหล่อเพิ่มเติมเข้ามานะครับ แบบนี้เลย นะ นี่สวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ให้ดูกันเลย นะครับ ทะเบียนก็สวยนะครับ นี่ กันชนท้ายนะครับ มีการตกแต่งเสริมหล่อมาสวยมากๆนะครับ รายละเอียดรถ เดิมๆเลยนะครับ ฝาท้าย เปิดปิดแนบสนิทนะครับ ดูรายละเอียดได้นะครับผมนี่ กันชนท้ายนะครับ เอ้ยไม่ใช่กันชน กระบะท้ายไม่เคยถูกชนมานะครับ นี่ให้ดูรายละเอียดกันเลย นะ นี่เราไล่ไปเลยนะครับ สวยงามมากๆนะครับ ทุกรายละเอียดเป็นรายละเอียดเดิมๆนะครับรถคันนี้บอกก่อนเลยนะครับ และที่สำคัญนะ ออกรถกับเพชรยนต์ตอนนี้นะ มีโปรโมชั่นช่วยผ่อนนานสูงสุด 1 ปีนะครับผม ใครที่สนใจนะ เอ้ยคันนี้ชอบมากเลยมีโปรด้วยรีบติดต่อผมเข้ามาเลยนะ ตามเบอร์ที่ให้ด้านล่างนี้นะครับ คันนี้ก็อย่างที่บอกเป็นระบบเบรก ABS นะ แล้วก็จะมีระบบกระจายแรงเบรกแบบ EBD มาให้ด้วยนะครับ สวยๆเลย ส่วนภายในนะครับคันนี้ เปิดให้ดู ตกแต่งด้วยสีดำนะครับ ประตูพอเปิดเข้ามาเนี่ย คือคันนี้ตกแต่งด้วยสีดำนะครับ ก็จะมีไฟ welcome light ตรงนี้สีแดงตรงนี้1จุดนะครับ ทุกบานประตูก็จะมีเหมือนกันหมดนะ นี่ให้ดูเลย นะครับ เขามีแค่คู่หน้านะ คู่หลังไม่มี ขออภัย นะครับ มีคู่หน้านะครับ คู่หลังไม่มีนะครับ แต่รายละเอียดประตูนี่เป็นรายละเอียดเดิมๆนะครับผม ประตูตกแต่งเป็นแบบ hard นะ ไม่ได้เป็น soft นะครับ แต่ตรงที่จับตรงเนี้ยจะเป็นผ้าเขาจะบุผ้ามานะครับ กระจกไฟฟ้า 4 บาน ออโต้จุดเดียวคือฝั่งคนขับนะครับ ลำโพงก็คันนี้ลำโพง 4 จุดนะครับแอร์แบ็ก แอร์แบ็กคันนี้ให้มา 3 ใบเลยนะครับผมให้มา 3 ใบเลย ตรงพวงมาลัย 1 จุดนะ ฝั่งคนขับด้านหน้าซ้ายนะครับผม แล้วก็จะมีด้านล่างตรงนี้มาให้อีก 1 จุดนะ นี่แอร์แบ็ก เขาจะระบุตำแหน่งไว้ให้เลยนะครับ ตกแต่งด้วยสีดำนะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน 3 ก้านนะครับผม มาตรวัดก็ใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะครับ สวยๆเลยนะครับผม ในส่วนของวิทยุก็จะเป็น DVD จอทัชสกรีนนะครับ รองรับ CD ได้นะครับ FM AM นะครับ เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับผม แอร์คันนี้ยังเป็นมือหมุนอยู่นะแต่ก็เย็นฉ่ำอยู่นะครับ มีช่อง เสียบ USB มาให้นะครับ มีช่องจ่ายไฟ มาให้ 2 ช่องซ้ายขวานะครับ ด้านนี้ นะครับ มี เก๊ะให้นะครับด้านบนนี้จะเป็น ช่อง cool box นะครับด้านล่างนี่ก็ จะเป็นที่เก็บของ นะครับ รายละเอียดเดิมๆจากโรงงานนะครับรถคันนี้สวยมากๆเลยนะครับ ด้านบนนะครับด้านบนห้องโดยสารคันนี้ก็จะมีไฟ ส่องแผนที่มาให้2จุดซ้ายขวานะครับ มีที่เก็บแว่นมาให้ด้วย1จุดนะครับผม รายละเอียดเดิมๆสวยมากๆตกแต่งสีดำ เบาะคันนี้นะครับเป็นเบาะผ้า นะครับเป็นเบาะผ้า แต่เบาะผ้านี้คือไม่ได้เป็นลายธรรมดานะมี texture นะจับไปเนี่ยมี texture นะจะมีรอยเห็นมีร่องเห็นไหม สวยงามมากๆเบาะอยู่ในสภาพดีมากๆนะครับ ริ้วรอยน้อยมากหรือแทบไม่มีเลยนะครับผมสวยงามจริงๆนะครับคันนี้เป็นเกียร์6 speed นะครับเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ เดินหน้า6เกียร์ถอยหลัง1เกียร์นะครับผม ห้องโดยสารตอนหลังนะครับพอเข้ามาก็จะเป็นแบบนี้เลย นะรายละเอียด ขอบสันประตูนี่เหมือนเดิม นะครับ สวยๆเลยไม่มีการเปลี่ยนบานประตูมานะครับ ด้านหลังเบาะก็จะมีที่แขวนของตรงนี้ให้2จุดเลยทั้งซ้ายแล้วก็ขวาเลยนะครับ มีกระเป๋าจิงโจ้ตรงนี้มาให้นะครับไว้เก็บของนะครับ มีแผ่นยางรองพื้นมาให้ครบทุกตำแหน่งนะครับมีไฟส่องเก๋งตรงกลาง1ดวงนะครับ เบาะนั่งได้3คนนะครับด้านหลังมีพนักพิงหัวให้3จุด นะครับสามารถปรับได้นะครับแล้วก็จะ มีที่วางแขนตรงนี้ด้วยนะวางแก้วน้ำได้พักแขนได้นะตรงนี้ถือว่าดีมากนะครับ รายละเอียดเบาะนะครับเบาะหลังนี่ก็เวลานั่งก็จะปรับรับกับสรีระของเรานะครับคือมันจะเอียงมาทางด้านหลังนะครับเวลานั่งแล้วมันจะไม่เมื่อยนะครับผมมันจะมี พื้นที่เหมือนแบบมีระยะนะของสรีระร่างกายเราอันนี้คือเขาตกแต่งมาดีมากนะออกแบบมาดีมากๆนะครับผม ระบบความปลอดภัยตรงนี้ก็จะมีรถรุ่นใหม่ๆก็จะมีตัวล็อกกันเด็ก กันเด็กเปิดประตูนะครับตรงนี้ เขาจะมีมาให้ด้วยนะครับผม รายละเอียดภายในถือว่าโอเคครับดีสวยมากๆนะครับคุ้มราคาเดี๋ยวผมพามาดูรายละเอียดห้องเครื่องคันนี้ดีกว่านะครับ ห้องเครื่องคันนี้นะครับพอเปิดมาก็จะสภาพสวยมากๆเลยนะครับอย่างที่บอกนะครับคันนี้เป็นตัวเครื่องยนต์ขนาด 2.4 ลิตรนะครับผมแบบ4สูบแถวเรียง Double Overhead Camshaft 16 วาล์วนะครับ VN Turbo Intercooler นะครับคันนี้ให้แรงม้าอยู่ที่150แรงม้าเลยทีเดียวนะครับผม รายละเอียดห้องเครื่องโดยทั่วไปนะครับ ปั๊มเบรกนะครับรายละเอียดนะครับผมสวยๆเดิมๆเลยนะครับ นะครับเดิมๆสวยๆเลยนะครับ รถปี 2019 ครับผมสภาพดีมากๆเลยนะครับ นี่ให้ดูกันเลยนะครับทุกซอกทุกมุมจุดแต้มสีก็ยังอยู่นะ โครงสร้างเดิมๆนะครับ ไม่มีการชนมานะครับนี่เราให้ดูทุกซอกทุกมุมนะครับผม แผ่นเพจก็ยังติดอยู่นะคันนี้เครื่องยนต์ รหัสเครื่องยนต์ 2GD นะครับผมคันนี้ แผ่นลาเบลต่างๆติดอยู่ครบนะครับแบตเตอรี่ใหม่นะใช้ได้อีกนานนะครับผมรายละเอียดโครงสร้างรอยอาร์คเดิมๆนะครับไม่แน่ใจว่าเห็นไหมนะเพราะว่าเขาจะมีการปิดตรงนี้ปิดทับไปนะครับแต่คือไม่มีการแงะมาแน่นอนนะใหม่ๆเดิมๆนะครับน็อตไม่มีขยับนะครับผม ส่วนฝากระโปรงก็ น็อตก็ไม่เคยขยับเช่นกันนะนี่ให้ดูเลยเงาๆแบบนี้เลยนะ ฝากระโปรงเดิมๆนะครับแท้เดิมจากโรงงานเลยนะครับมีแผงกันความร้อนมาให้นะครับป้ายลาเบลยังติดอยู่นะขอบสันฝากระโปรงเดิมๆนะครับลูบไปแล้วนี่คือไม่มีสะดุดนะครับผมรายละเอียดคันนี้ถือว่าดีมากๆนะครับราคาแค่ 600,000 เท่านั้นเอง นะถือว่าคุ้มมากๆนะครับนี่จุดน็อตยึดฝากระโปรงนะครับ สวยๆเลย ยังมีตัวปั๊มของทาง Toyota อยู่เลยนะอันนี้คือฝากระโปรงแท้เดิมเลยนะผมการันตีเลยนะครับ ลูกค้าที่กำลังมองหารถกระบะ4ประตูยกสูงนะผมแนะนำคันนี้เลยตอบโจทย์แล้วก็คุ้มค่ามากๆนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Toyota Revo 4 ประตู Prerunner คันนี้นะครับที่ผมเพิ่งรีวิวไปนะครับสวยมากๆเลยใช่ไหมครับถ้าสวยนะครับแล้วสนใจนะครับ ก็สามารถเข้ามาชมหรือเข้ามาเทสได้นะครับที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่นะครับเราตั้งอยู่ที่มีนบุรีกรุงเทพนี้เองนะครับเสรีไทย 68 แยก 1 นะครับผมหรือติดต่อผมได้ตามเบอร์ที่ขึ้นด้านล่างนี้นะที่เบอร์ 098 446 5222 นะครับ 446 5222 นะครับผมโอ๊ตเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะครับผมรับปรึกษาเรื่องการจัดไฟแนนซ์นะจะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับ ออกรถได้ทุกสาขาอาชีพเลยนะครับและที่สำคัญตอนนี้นะครับทางเพชรยนต์เรามีโปรโมชั่นพิเศษนะครับสำหรับลูกค้าที่ออกรถภายในเดือนนี้นะใครดูคลิปนี้อยู่แล้วต้องการรถติดต่อมาด่วนเลยครับมีโปรโมชั่นนะครับช่วยผ่อนรถสูงสุดนาน1ปีนะครับผมแล้วก็มีโปรโมชั่นในเรื่องของการจัดไฟแนนซ์นะจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่ฟรีนะครับผมน้ำมันเต็มถังนะครับพร้อมดอกเบี้ยพิเศษนะครับเริ่มต้นที่ 2.79 นะครับลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับผม ใครที่สนใจอยู่ติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับผมรถคันนี้อยู่ที่นี่แล้วนะครับผมถ้าช้านะครับ อาจจะโดนคนอื่นจับจองไปนะครับเพราะว่า Revo ที่มีการแต่งแบบเนี้ย ที่เป็นตัว Prerunner มีแค่คันนี้คันเดียวเท่านั้นนะครับผมเอาละครับผมสรุปให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับ Revo 4ประตูคันนี้เป็นรถปี 2019 นะครับเลขไมล์อยู่ที่ 37,000 โลนะครับขายอยู่ที่ 640,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ 640,000 บาทเท่านั้นนะครับลูกค้าที่หาอยู่ติดต่อเข้ามาเลยครับ แล้วก็วันนี้นะครับผมโอ๊ตเพชรยนต์ก็ต้องขอการรีวิวจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับคลิปหน้านะครับจะเป็นรถรุ่นใดนั้นก็ห้ามพลาดนะครับผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทาง Channel YouTube ของผมด้วยนะครับโอ๊ตรถมือสองนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานต่อไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมโอ๊ตเพชรยนต์นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วสำหรับคลิปหน้านะครับจะเป็นรถรุ่นใดนั้นห้ามพลาดนะครับสวัสดีครับ